สวัสดีครับนักเรียนชั้นป.4 ที่น่ารักทุกคนนะครับนี่ครูก็อัดคลิปไว้ในวันอังคาร ที่ 31 สิงหาสิ้นเดือนนี้นะครับ โอเค ก็ครั้งก่อนเราเรียนเกี่ยวกับความแตกต่างของวัฒนธรรมในแต่ละภูมิภาคจำได้ไหม เราทำแบบฝึกไป2หน้าแล้ว คราวนี้ครับเรายังคงเหลือแบบฝึกอีก2หน้าซึ่ง เนื้อหานิดเดียวเป็นแบบ นี้ครับหน้านี้นี่คือหน้าที่34กับหน้าที่35ครูเขียนเอาไว้แล้ว หนังสือเรียนก็สามารถดูได้หน้า 95 ถึง 99 นะครับแบบฝึกหน้า 34 35 2 หน้าเท่านั้นนี่ครูก็เป็นแบบฝึกครูยกตัวอย่างครูจะช่วยชี้นำอย่างละข้อ2ข้อและนักเรียนทำในส่วนของ10ข้อตรงนี้ครับให้วงกลมตรงนี้นักเรียนต้องผ่านครึ่ง เนื่องจากเนื้อหาเป็นเรื่องของคราวก่อนที่เราเรียนเดี๋ยวครูจะส่งคลิปคราวก่อนที่ครูถ่ายรูปเอาไว้เราสามารถหาคำตอบหรือกลับไปดูคลิปย้อนก่อนได้ โอเคไหม เพื่อไม่เสียเวลาเรามานี่เลย ว่ากันทำกันแบบฝึกหัดเลย หน้าที่34มาใกล้ๆ <coughs> หน้าที่34แบบนี้หน้าที่34หน้าที่34เขาบอกว่าให้ขีดถูกหรือผิดหน้าข้อความครับวัฒนธรรมหมายถึงแบบแผนในการดำเนินชีวิตปฏิบัติกันมาเป็นเวลาช้านาน ข้อนี้ไม่ยากครับถูกหรือผิดถูกครูติ๊กให้ในนี้ ปุ๊บ ครูติ๊กให้ เนี่ยครูเขียนไว้แล้วก็เหมือนกับที่ให้ดูเมื่อกี้วัฒนธรรมหมายถึงแบบแผนการดำเนินชีวิตที่ปฏิบัติต่อสืบต่อกันมาปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านาน นี่ข้อ1คราวนี้ครูยกตัวอย่าง2ข้อข้อที่ถูกข้อที่ผิด ข้อ3เขาถามว่าวัฒนธรรมมีรูปแบบคงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่นะข้อนี้ผิดกาผิดเลย ปุ๊บ วัฒนธรรมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเสมอครับเมื่อเจอคนรุ่นใหม่เขาก็ผสมผสานวัฒนธรรมมันไม่คงที่ถ้ามันคงที่ก็คือมันคงไม่อยู่มาถึงทุกวันนี้แล้วถูกต้องไหม มันเปลี่ยนแปลงแล้วก็สืบต่อสืบทอดต่อกันมานี่คือในส่วนของ ขีดถูกขีดผิด10ข้อตรงนี้ นี่คือตัวส่วนที่1นะนักเรียนก็ทำไปครูเฉลยให้2ข้อแล้วแล้วเดี๋ยวครูจะดูคนที่ทำส่งมาเนี่ย หลายครั้งแล้วครูเฉลยแต่นักเรียนก็ยังไปตอบผิดแสดงว่านักเรียนไม่ได้ตั้งใจฟังคลิปหรือดูคลิป เนี่ยนะครูอยากให้เราดูคลิปด้วยครูจะเฉลยในคลิปให้แบบฝึกละข้อ2ข้อแบบนี้นักเรียนก็ทำผ่านได้ง่ายขึ้น มาว่ากันถึงตอนที่3ก็คือส่วนตรงนี้ นี่ <coughs> มาให้เห็นตรงกล้อง ตอนที่ 3 จงตอบคำถามต่อไปนี้ สาเหตุสำคัญที่ทำให้วัฒนธรรมแต่ละภูมิภาคเกิดความแตกต่างกันมีอะไรบ้าง ครูก็ช่วยไปแล้วข้อหนึ่งครับ สิ่งที่สำคัญสุดไอ้นี้ข้อที่5คะแนนนะ ด้านบนนั้น10ครูช่วยไปข้อหนึ่งแล้ว สาเหตุที่วัฒนธรรมมันต่างกันอันดับแรกเลยครับ มาจากนี้ครับ ลักษณะทางกายภาพของภูมิประเทศ ภูมิประเทศก็คือกายภาพก็คือลักษณะทางพื้นดิน ไม่ว่าจะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำเป็นภูเขาเป็นดินทราย ติดทะเลอะไรแบบนี้ครับ มันส่งผลให้เกิดวัฒนธรรม เช่น ภาคใต้เราเนี่ยติดทะเล จับปลาได้เยอะ แต่กินไม่ทันก็เลยเอาไปตากแดดทำเป็นปลาแห้ง ปลาเค็ม ถูกไหม ส่วนภาคอีสานเนี่ยแห้งแล้งมีน้ำน้อย ช่วงหน้าแล้งเนี่ยน้ำก็จะแห้งขอดเลย แต่ช่วงหน้าฝนมีน้ำขังมีคลองมีห้วยหนองบึงเนี่ยเขาจะจับปลาครับปลาเล็กๆเนี่ยเสร็จแล้วเขาก็เอามาหมักทำเป็นปลาร้าเพื่อเก็บไว้กินได้ในเมนูต่างๆ ใส่อาหารใส่ส้มตำใส่ อาหารแทบทุกเมนูของเขาอะที่เขาใส่ <coughs> เห็นไหมนี่ก็เกิดมาจากภูมิประเทศหรือลักษณะทางกายภาพของพื้นดิน <coughs> แล้วก็ของที่เราเรียนสัปดาห์ก่อนครับก็มีอะไรบ้าง ภาษา ข้อนี้ครูเฉลยให้เลยนะ ภาษา ภาษาถิ่นแบบนี้ภาษาถิ่น มีอะไรอีก ประเพณีใช่ไหม ประเพณีการละเล่น มีอะไรอีก อาหาร แล้วยังมีการแต่งกายอีก อันนี้คือ4อย่างที่เราเรียนสัปดาห์ที่แล้วเมื่อกี้สงสัยตอนเขียนครูนั่งบัง ก็มีภาษาถิ่นภาษาใต้ภาษาเหนือ เรียนไปแล้วสัปดาห์ที่แล้ว4อย่างนี้ประเพณีการละเล่นเห็นไหมอย่างภาคใต้ก็มีมโนราหนังตะลุงครับหนังตะลุง หนังตะลุงครับเมื่อกี้เขาให้นั่งครับยืนบัง ต่อมา อาหารอาหารก็ของเราก็แกงไตปลาของภาคเหนือก็มีแกงโฮะอะไรแบบนี้ครับของภาคกลางก็เช่นแกงเขียวหวานแบบนี้เห็นไหมตรงนี้ก็มีออกข้อสอบนักเรียนก็ต้องรู้บ้างว่าต้นกำเนิดของวัฒนธรรมเรื่องอาหารเนี่ยมันมาจากไหนส้มตำก็มาจากอีสานใช่ไหม การแต่งกายก็เป็นการแต่งกายประจำแต่ละภาคเนี่ยเขาก็มีความคล้ายคลึงกันต่างกันแต่ปัจจุบันเขาไม่ค่อยใส่กันแล้วเขาใส่ในวันสำคัญหรือมีงานกีฬาสีประเพณีลำอวยพรลำถวายอะไรแบบนี้ครับในกิจกรรมต่างๆแต่ปกติเนี่ยทุกภาคเขาก็ใส่ชุดสากลแบบครูเนี่ย เขาไม่ค่อยแต่งกันแล้วแบบนี้แต่งในเมื่อมีโอกาสสำคัญในงานกิจกรรมต่างๆเป็นต้น ส่วนตรงนี้เสร็จนะครูเฉลยให้ละ ใจดีมาว่าแบบฝึกหัด10ข้อ 10 ข้อนี้ก็เป็นหน้านี้ครับ35ให้ดูคร่าวๆก่อน นี่คือหน้า35นะ หน้า35วงกลมล้อมรอบตัวเลขคำตอบที่ถูกต้องตรงนี้10คะแนนนะนักเรียนต้องทำให้ได้ผ่านครึ่งหนึ่ง1ข้อใดกล่าวถึงวัฒนธรรมที่ถูกต้อง ครูยกตัวอย่างข้อ1มาแล้ว ข้อใดกล่าวถึงวัฒนธรรมที่ถูกต้องนี่ ตรงนี้ครูจะช่วยนะสำหรับคนดูคลิป ข้อใดกล่าวถึงวัฒนธรรมที่ถูกต้อง เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติใช่ไหมไม่ใช่ วัฒนธรรมไม่เกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติมาดูข้อ3เป็นสิ่งคงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่วัฒนธรรมมันสืบทอดมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ 4ปรากฏในรูป ของโบราณวัตถุเท่านั้นโบราณวัตถุก็พวก ถ้วยไหโบราณ โครงกระดูกสิ่งที่จับต้องได้ที่เคลื่อนย้ายได้ก็ไม่เกี่ยวอันนี้ แล้วมาดูข้อ2เป็นสิ่งที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ใช่ไหมใช่เลยข้อนี้ก็วงกลม นี่ครูช่วยเธอข้อหนึ่งแล้วนะมาดูข้อที่6ครูช่วยข้อที่6อีก แกงโฮฮอนกฮูกฮอนกฮูกอ่านว่าฮอฮอโอโฮ แกงโฮเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นของภาคใด เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วเมื่อกี้ ใต้ใช่ไหมรู้จักไหมไม่เคยได้ยินเลยไม่มี กลางภาคกลางภาคกลางก็ไม่ใช่ภาษาโฮนี่โฮแกงโฮสำเนียงแปลกๆนี่ครูว่าไม่เหนือก็เฉียงเหนือสี่ตะวันออกเฉียงเหนือก็ไม่ใช่อันนี้ลาบส้มตำซุปหน่อไม้ เหนือแกงโฮใช่แกงโฮข้าวซอย น้ำพริกหนุ่ม ใช่ไหมมีแกงโฮอยู่ด้วยแกงฮังเล คำตอบข้อนี้ข้อ3เห็นไหมครูช่วย2ข้อแล้ว โอเคไหมที่เหลือนักเรียนก็ทำเอง10ข้อนี้ เธอต้องทำให้ผ่านอย่างน้อย5ข้อนี่เธอทำให้ถูกอีก3ข้อครับเพราะครูบอกไป2แล้วเธอทำให้ถูก3ข้อก็ได้ครึ่งหนึ่งผ่านแล้วใครที่ไม่ผ่านครูก็จะไม่ตรวจให้ตรวจให้เฉพาะข้อที่เธอถูกข้อที่ไม่ถูกก็ให้กลับไปแก้มาจนกว่าจะผ่าน เพราะว่าจุดประสงค์ตรงนี้เป็นการวัดผลในหน่วยการเรียนรู้ความแตกต่างวัฒนธรรมท้องถิ่นนักเรียนต้องผ่านตัวชี้วัดครึ่งหนึ่งนะ ครูทำจน ให้เธอทำจนผ่านนั่นแหละไม่ต้องกลัวโอเคคลิปนี้สั้นๆ เพราะว่า <coughs> เราเรียนเนื้อหาไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วคลิปยาวหน่อย 15-20 นาทีรู้สึกแต่คลิปนี้สั้นเพราะว่าเนื้อหาเราไปอยู่ในโซนของคลิปสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้ก็เลยทำแบบฝึกที่เหลือ2หน้าโอเคก็ขอให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจทำงานข่าวดีหนังสือแบบฝึกมาแล้ว หนังสือแบบฝึกมาแล้วนะ วันพฤหัสให้นักเรียนไปรับได้ ไม่ต้องใช้เรายังทำถ่ายเอกสารก่อนก็ได้ อันนี้ครูถ่ายไว้ถึงแบบถ่ายเอกสารถึงตรงนี้พอดี ครูคำนวณไปแล้วว่าหนังสือน่าจะมาสิ้นเดือนแล้วมาจริงเมื่อเช้าครูโทรถามเขาแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอเสร็จจากสอนเธอตรงเนี้ยครูก็ไปเอาหนังสือ แล้ววันพฤหัสนะวันพฤหัสตอนเราเรียนเนี่ยก่อนเราเรียนก็ได้มาเอา หรือไม่สะดวกก็มาเอาได้ทั้งวันในวันพฤหัสครูอยู่จนถึงตี 3:30 4 โมงอย่าถึง4 โมงเลย3:30พอนะให้นักเรียนมาเอาเล่มนี้ตอนนี้มาครบแล้วครบจำนวนนักเรียนเลย20เท่าไหร่ละ25 26มีรายชื่อไม่ต้องห่วงป.4 22 คนเองครูมีอยู่4เล่ม ครูสั่งมา17เล่ม ครูมีอยู่6เล่มเหลือเล่มหนึ่งเอาไว้ครูดูเป็นตัวอย่างโอเคคลิปนี้ครูขอจบการบรรยายแบบอัดคลิปวิดีโอ YouTube ไว้เพียงเท่านี้นะขอนักเรียนปลอดภัยจากโควิดตั้งใจเรียนนะครับสวัสดีครับ